ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TosSaKan พอยแบงค์นะครับ วันนี้เราจะพามายิงไก่ยืนแปดตัวนะครับ นี่ครับ ลักษณะไก่ยืนแปดตัวก็ประมาณนี้นะครับ เอายิงเลยครับยิงเลย อันนี้เป็นเพจของไก่ของพี่จังโก้นะครับ นะครับ ไก่ยืนแปดตัวนะครับ ถ้าใครสนใจจะเช่านะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเช่าไก่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไก่ยืนแปดตัวนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูอีกสักตาครับ สักสองสามนาทีครับ ถ้าไก่มีปัญหาอะไรก็สามารถทักเฟซไปบอกพี่เขาได้นะครับ อันนี้คือเช่าเช่าใน Facebook ครับ ลองดูครับ ไก่ยืนแปดตัวนะครับ เข้ามาครับ ไก่พี่จังโก้นะครับ ถ้าใครมีบัตรภารกิจก็สามารถซื้อมาทำซื้อมาทำได้นะครับ เพราะว่าไก่ไก่ยืนแปดตัวนี่ถือทุกปืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลจู่โจม หรือไรเฟิลซุ่มยิงบินบินกลเบานะครับ ก็ถือลูกปืนนะครับดูครับผมจะพาไปดูนะครับนี่ครับ ถือลูกปืน วิธียิงให้ยิงด้านข้างนะครับ เพราะว่าบางบางทีไก่ไก่ก็จะยิงปืนนะครับยิงออกมานะครับ ก็จะอาจจะโดนเราได้นะครับนี่ครับไก่ยืนแปดตัวของพี่จังโก้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ ชิวรัวๆครับ ถ้าใครมีเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มอะไรนะ เพิ่ม point ใช่ไหมเป็นไอเทมเพิ่ม point ใช่ไหมก็สามารถใช้ได้นะครับ เพราะไก่ยืนแปดตัวนี้ได้ point กับ อี พี สูงอยู่นะครับ อันนี้ผมจ่ายทาง True Money Wallet นะครับ เพราะว่าจะได้เวลาเยอะกว่ากัน สิบ นาทีครับ ถ้าคุณจ่าย True True Money นะครับ จ่ายทาง True Money ก็จะได้ ห้าสิบ ห้าสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าจ่าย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 ทาง True จ่ายทาง Wallet นะครับ จ่ายทาง Wallet ก็จะได้หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ไก่ของพี่จังโก้นะครับนี่ครับประมาณนี้ก็ยิงรัวๆครับนี่ครับดูครับปืนครับปืนของไก่นะครับ ก็จะถือลูกปืนนะครับ สามารถซื้อมาทำได้นะครับ บัตรภารกิจนะครับ ดูนี่ครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ วิธีซื้อนะครับ วิธีเช่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง TosSaKan พอยแบงค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ นี่ครับยิงรัวๆยิงรัวๆแค่สิบบาทได้ตั้งหนึ่งชั่วโมงครับ เบื่อๆมาทำได้ครับ ไม่มีอะไรทำก็เล่นประมาณนี้ครับ ยิงเล่นไปครับ เบื่อๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ กูจบคลิปตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ ไปแล้ว ตอนนี้ไปกิน บ๊ายบาย